พระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมและสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเช้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการังกโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนมยังพุทธาภิทุติงกโร มะเส
โย โสตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสชิกตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพรัมมจริยังปกาเส สิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ตามหังภควันตังศิรสานามามิ
อันนมยังธัมมาภิทุติงกโร มะเส
โย โสสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามา มิ
อันนมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามา มิ
อันนมยังรัตนาตยาปนามคาทายโยเจวะสังเวคะปริกิตนาปาทัญจาพนามเส
พุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทัพภรยานโลจโน โลกัสสปาปูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน โยมัคคปากามตเพทพินนโก โลกุตโรโยจตทัตถทีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิตสันโตสุขตานุโพธโก โลลปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตพิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทัตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตัปปเวทิโต มะยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานา มะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ คารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมะยัง โอตินามหชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโคตินาทุกขปเรตา อเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิระปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคารสมาอนาคาริยังปภชิตา ตัสมิงภควติพรัมมจริยังจรามะ ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปนา ตังโนพรัมมจริยังอิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ
อนมยังตังคณิกปัจเวคณาปาทังพนามัสเส
ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกสวาตาตปสิริงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนทัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายนมัทายนมันดนายนวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรัมมจริยานุคหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกสวาตาตปสิริงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามทัง ปฏิสังขายโยนิโสกิลานะปัจจยะเภสัชชะปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังไวยาพาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัพยาปัชชะปรมตายาติ
อนมยังธาตุปฏิกูลปโจเอคณะปาทังพนามเส
ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทังจีวรัง ตาทุปะพุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย สัพพานิปนะอิมานิจีวรานิอชิกุชนิยานิ อิมังปูติกายังปตวาอติวิยะชิกุชนิยานิชายันติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทังปิณฑปาโต ตาทุปะพุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย สัพโพปนายังปิณฑปาโตอชิคุชนิโย อิมังปูติกายังปตวาอติวิยะชิคุชนิโยชายติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทังเสนาสนัง ตาทุปะพุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย สัพพานิปนะอิมานิเสนาสนานิอชิคุชนิยานิ อิมังปูติกายังปตวาอติวิยะชิคุชนิยานิชายันติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทังคิลานะปัจจยะเภสัชชะปริคาโร อาทุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย สัพโพปนายังคิลานะปัจจยะเภสัชชะปริคาโรอชิคุชนิโย อิมังปูติกายังปตวาอติวิยะชิคุชนิโยชายติ
พนมยังปฏิทานคาทายโยพนามเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัพพานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ภาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสธัมโมสเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุณยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต
พนมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยพนามเส
ขันติปรมังตโปติติขา ความอดทน คือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า พระนิพพานเป็นเยี่ยม นาหิปภาชิโตปรูปคาติสมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ล้างผลาญผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง กุศลสุปสัมปทา การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมหนึ่งสจิตตปริโยทปนัง การกลั่นจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อนุปวาโท การไม่เข้าไปว่าร้ายกันหนึ่ง อนุปคาโต การไม่เข้าไปล้างผลาญกันหนึ่ง ปาติโมกเขจะสังวโร ความสำรวมในพระปาติโมกข์หนึ่ง มัตตัญญุตาจะภัตตสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนาหารหนึ่ง ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งอันสงัดหนึ่ง อาทิจิตเตจะอาโยโค การประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย